สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผม นนท์ นาวินอีกเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาด้านปราสาทตาเมือนธมบ้านคณาสามัคคีหมู่ที่แปดตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักของจังหวัดสุรินทร์ช่วงนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยก็ยังคงมีการประโคมข่าวเรื่องราวเหตุการณ์ที่ทางฝ่ายไทยเคลื่อนกำลังเข้าไปบริเวณตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็ทางกัมพูชาเคลื่อนกำลังพลลากรถถังลากปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่แต่ในแง่คิดมุมมองของผมนะครับผมคิดว่าการสู้รบ ไม่เกิดขึ้นบริเวณตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ด้านปราสาทตาเมือนธมแน่นอนนะครับหลายคนหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมจึง วิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารไม่เหมือนกับสื่อโซเชียลช่องอื่นๆ สื่อโซเชียลช่องอื่นๆเนี่ยเขามีการประโคมข่าวนะครับช่องเล็กช่องใหญ่ช่องน้อยสื่อหนังสือพิมพ์สื่อโทรทัศน์เนี่ยเขามีการประโคมข่าวกันโครมโครมโครมแต่ทำไมผมจึงมีความเห็นต่าง จากประสบการณ์การสู้รบของผมที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังว่า บรรยากาศของสงครามเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ทุกวันนี้ตามตะเข็บชายแดนไทยตามที่ผมไปเกาะติดข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานี รวมทั้งสามเหลี่ยมมรกตหรือว่าช่องบก มันไม่มีมูลเหตุแรงจูงใจใดๆชนิดที่ว่า ต้องลากปืนใหญ่ลากรถถังเข้าไปห้ำหั่นกัน และจากการเกาะติดข้อมูลข่าวสารในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สองเนี่ย ผมก็ไปพบว่าการที่ทหารออกจากค่าย นำปืนใหญ่นำรถถังออกไป หลายคนหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันแล้วมันไปไหนกัน เขาไปฝึกพี่น้อง ในแต่ละปีนั้น เขาจะมีวงรอบของการฝึก ไม่ว่าจะเป็นฐานราบทหารม้าคอพาลาปืนใหญ่ทหารหมอหรือทหารหน่วยใดๆก็แล้วแต่ ในทุกๆปีเนี่ยเขาจะมีการ ฝึกทบทวนถามว่าฝึกทบทวนทำไม ฝึกทบทวนเพื่อเตรียมพร้อมหากเกิดภัยสงคราม กำลังพลที่ได้รับการฝึกในแต่ละปีเนี่ยก็จะ ถูกส่งไปที่ชายแดน มันเป็นการเตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ความหมายของท่านผู้บัญชาการกองทัพภาคที่สองพลโทบุญสินพาดกลางเนี่ย ท่านก็ชี้ชัด แต่ในโลกโซเชียลเนี่ยพยายามนะครับพยายามไปตีความต่างๆว่าทางท่านแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยพร้อมแล้วที่จะเคลื่อนกำลังลากรถถังลากปืนใหญ่ไปประทะกับกองกำลังทหารของกัมพูชา ซึ่งเรื่องนี้ถือได้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญจำเป็นที่จะต้องเกาะติดข้อมูลข่าวสาร สถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้เป็นแบบไหนมันเป็นอย่างไรตามที่ผมได้เกาะติดข้อมูลข่าวสารเนี่ยไม่ว่าจะเป็น หมู่บ้าน ตามตะเข็บชายแดนด้านจังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษ โดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้ๆกับ ปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยนะครับก็ไปพบกับคลิปอีกหลายคลิปพี่น้องเป็นคลิปที่พี่น้อง ประชาชนคนไทยซึ่งอาศัยอยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยเขามีการ ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับก็ไปตัดยงตัดหญ้านะครับที่มันปกปกคลุม ที่มันปกคลุมอุโมงค์หลุมหลบภัยไว้มีการไปเก็บไปกวาดมีการทำความสะอาด ประหนึ่งว่ามันเหมือนมีการเตรียมพร้อม ที่จะมีการสู้รบ แต่ในความเป็นจริงที่ผมไปเกาะติดข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็ไปพบว่าชาวบ้านในพื้นที่ตำบล บึงวลู แถบภูมิสลอนแถบนั้น เขาเคยมีประสบการณ์เขาเคยมีบทเรียน เนื่องจากปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประมาณเนี้ยนะครับมันเกิดการสู้รบตามตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาด้านนั้น ทำให้ลูกกระสุนปืนใหญ่ทางฝั่งฝั่งของกัมพูชาเนี่ย มาตกยังฝั่งไทยจากนั้นทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนคนไทยในพื้นที่บ้านภูมิสลอนและพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะทีเดียว มีพี่น้องประชาชนคนไทยในพื้นที่แถบนั้น ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต ด้วยเหตุนี้นะครับเมื่อมีประสบการณ์มีบทเรียนเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะครับเขามีการเตรียมพร้อม โดยเฉพาะผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ว่าจะเป็นกำนันไม่ว่าจะเป็นนายอำเภออย่างเงี้ย เขาก็มีการเตรียมพร้อม และในระยะเวลาอันใกล้นะครับไม่กี่วันเนี่ย เขาก็จะมีการฝึก มีการฝึกการเคลื่อนย้ายอพยพ เด็กๆน้องๆหนูๆเด็กนักเรียนเนี่ยคนเฒ่าคนแก่คนชราคนเจ็บคนป่วย มันจะมีการซักซ้อมเคลื่อนที่เข้าไปในอุโมงค์หลุมหลบภัย ถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไหมเรื่องนี้ถือได้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะพี่น้อง เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าขณะนี้พี่น้องประชาชนคนตามตะเข็บชายแดนเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มตกอกตกใจ ก็ไม่เฉพาะพี่น้องประชาชนคนไทยที่เริ่มมีความหวั่นไหวตกอกตกใจแล้วก็หวาดกลัว ทางฝากฝั่งของประชาชนคนของกัมพูชาก็ไม่แตกต่างพี่น้อง โดยเฉพาะทหารของกัมพูชาเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจเขามีความหวาดหวั่นมีความหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เพราะว่าข้อมูลข่าวที่ สื่อออนไลน์สื่อโซเชียล ได้นำมาเสนอในขณะนี้บอกว่าทางกองบัญชาการกองทัพภาคที่สองเนี่ย มีการลากรถถังลากปืนใหญ่เข้าไปบริเวณตะเข็บชายแดนก็ทำให้ทหารของกัมพูชาเนี่ยมันหวาดกลัว ขี้ขึ้นสมองทีเดียว จากนั้นนะครับเขาก็มีการเคลื่อนกำลังเข้ามาในพื้นที่ยิ่งอยู่ถึงแม้ว่าทางผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองของเราจะบอกว่ามันไม่มีข้อมูลข่าวชิ้นนี้ แต่ข้อมูลข่าวที่มันชัดเจนแน่นอนเนี่ย ในพื้นที่เนี่ยเขารู้นะครับว่าทางกองกำลังทหารของกัมพูชาเนี่ยมีการลากรถถังเข้ามาไหมมีการลากปืนใหญ่เข้ามาไหมมีการขุดหลุมหลบภัยหลุมเพาะหลุมบุคคลต่างๆเนี่ยจริงไหมอันนี้เขารู้กัน แต่ทางฝั่งฝั่งของเราเนี่ยนะครับพยายามปิดบังข้อมูลต่างๆ แต่ก็ไม่เป็นไรพี่น้อง แต่ในแง่คิดมุมมองของผมถึงแม้ว่ามันจะมีการประโคมข่าวยังไงก็แล้วแต่ ผมคิดว่าทางฝ่ายไทยเนี่ย ไม่บวกกับเขมรทางเขมรก็ไม่กล้าที่จะ บวกกับทหารไทยเหมือนกันคือต่างฝ่ายก็ต่างดูเชิงกันเขมรก็ดูเชิงไทยว่าไทยเนี่ยจะทำยังไงต่อไปทางฝั่งฝั่งของไทยเนี่ยก็ไม่ดูเชิงว่าทางฝั่งฝั่งของกัมพูชาเนี่ย เขาจะทำอะไรต่อไป ตามที่ผมเคยเล่าพี่น้องได้ฟังบอกว่าหากมันจะมีการสู้รบเนี่ยภายในห้าวันเนี่ยมันต้องมีการสู้รบ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่จะถึงเนี่ย ทางฝากฝั่ง รัฐบาลของกัมพูชาผู้นำสูงสุดของกัมพูชาเนี่ยเขาจะเดินทางมาร่วมประชุมกับทางผู้นำระดับสูงของฝ่ายไทยที่ในกรุงเทพมหานคร หากไม่มีอะไรที่มันผิดเพี้ยนเขาจะมีการมาพูดคุยมาประชุมมาหารือมาทำความเข้าใจกัน ด้วยเหตุนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้าหากมันจะเกิดการสู้รบเนี่ยมันจะต้องสู้รบกัน ภายในห้าวันนี้วันนี้วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เหลือเวลาอีก สี่วันเท่านั้น ถ้าไม่มีเสียงปืนดังการเจรจาเนี่ยมันจะเกิดขึ้น หลังจากมีการพูดคุยกันเจรจากันเสร็จเรียบร้อยทางฝากฝั่งผู้นำสูงสุดของกัมพูชาเนี่ยเขาก็กลับ บ้านเกิดเมืองนอนของเขาจากนั้นเขาก็จะไปบอกพี่น้องประชาชนคนของเขาบอกว่าได้พูดคุยได้เจรจากับฝ่ายไทยเป็นที่เรียบร้อยฝ่ายไทย ยินยอมตามเงื่อนไขตามข้อเสนอของกัมพูชา จากนั้นทางฝั่งของกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนชาวบ้านนะครับก็จะต่างหัวเราะเยาะเย้ยถากถางประเทศไทย มันมีเพียงเท่านี้พี่น้องเกมนี้มันมีเพียงเท่านี้ ปมปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการยุยงปลุกปั่น จากภายในประเทศของเขา เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ไลฟ์ให้พี่น้องได้ฟังว่าขณะนี้ทางฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาได้ตำหนิติติง อดีตนักการเมืองของกัมพูชาน่าจะเป็นสมรังสีนะครับที่ไปยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนคนของกัมพูชาเนี่ยลุกฮือขึ้นมา ในพื้นที่ต่างประเทศไม่ว่าจะทางญี่ปุ่นญี่ปุ่นเกาหลีทางอเมริกาทางยุโรปเนี่ย มันมีประชาชนคนของกัมพูชาเนี่ยลุกฮือ ไปที่สถานทูตไปกดดันสถานทูตให้ทางรัฐบาลของกัมพูชาเนี่ย ฟ้องศาลโลกเพื่อยึดเกาะกูดให้เป็นของเขา แต่ปมปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นขณะนี้มันเกิดขึ้นในพื้นที่ ปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักของจังหวัดสุรินทร์ มันเป็นการสับขาหลอกพี่น้อง จริงๆแล้วเป้าประสงค์เขาจริงๆก็คือเกาะกูดนั่นแหละ หลังจากได้เกาะกูดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยปราสาทตาเมือนตาเมือนธมตาเมือนโต๊ดปราสาทตาควายพวกนี้ เป็นเป้าหมายของเขาต่อไป แต่ว่าทางรัฐบาลไทยทางผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองของไทยทางทหารไทยเนี่ยรู้ไหมเขารู้พี่น้อง เขารู้แน่นอนชัดเจน แต่เขาเลือกที่จะไม่พูดเพราะว่ามันมีกฎมันมีระเบียบไปกดพวกเขาไว้ทำให้พวกเขาเนี่ยพูดไม่ได้ ในทหาร ชั้นยศพันเอกเนี่ยยังถือว่าเด็กๆพี่น้องพลตรีเนี่ยยังถือว่าเด็กๆอยู่ จะไปเทียบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้พี่น้องมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น อำนาจทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่หนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็นายกรัฐมนตรีมันมีเพียงเท่านี้เกมนี้มีเพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปคาดหวังว่า ฝ่ายไทยเนี่ยจะเคลื่อนรถถังจะเคลื่อนปืนใหญ่เข้าไปห้ำหั่นกับกองกำลังของทหารของกัมพูชาไม่มีทาง เพราะอะไรนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลของฝ่ายไทยเนี่ยเขามีสายสัมพันธ์ที่ดีกับกัมพูชามีผลประโยชน์ร่วมกันมีการลงทุนร่วมกันในโครงการต่างๆในกัมพูชา เพราะฉะนั้นแน่นอนชัดเจนพี่น้องเขาไม่ให้เรื่องราวข้อขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนำไปสู่การสู้รบนำไปสู่เสียงปืนดังเนี่ยมันไม่มีหรอกพี่น้อง สื่อโซเชียลช่องอื่นๆเนี่ยเขาจะมีความเห็นเป็นแบบไหนมันเป็นอย่างไรอันนี้ก็ว่ากันไปพี่น้องอันนี้เราก็ ไม่ว่ากันนานาจิตตังแต่ยังไงก็แล้วแต่ ช่องของผมก็ยังคงถือมาตรฐานของตัวเองถ้ารบคือรบถ้าไม่รบคือไม่รบ สถานการณ์ ไม่มีอะไรก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรหากมันมีสถานการณ์ที่กดดันนำไปสู่การสู้รบผมก็จะบอกว่าเฮ้ยสถานการณ์ ตอนนี้ มันไม่ดีแล้วนะเออมันอาจจะเกิดศึกสงครามขึ้นได้ผมก็จะพูดตามตรงแต่บรรยากาศในขณะนี้ ตามท้องถนนตามตะเข็บชายแดนเนี่ยนะครับเส้นทางสายยุทธศาสตร์ต่างๆเนี่ย ไม่มีรถจิ๊บสิงห์ทะเลทรายไม่มีรถปืนกลไม่มีรถฮัมวี่ไม่มีรถถังไม่มีรถ ยี เอ็ม ซี ไม่มีเขาลางใดๆที่บอกว่าทางฝ่ายไทยเนี่ยจะไปปะทะกับทหารของกัมพูชา ส่วนกัมพูชาเนี่ยมันเตรียมพร้อมอันนั้นเรื่องของมัน มันเรื่องของเขาพี่น้อง แต่ทางฝั่งฝั่งของไทยเนี่ยมันยังไม่มี หลายคนหลายท่านได้โทรศัพท์เข้ามาสอบถามผมเยอะเหลือเกินอันนี้ก็ต้องบอกพี่น้องว่าผมไม่ได้รู้ทุกเรื่องอันนี้มันเป็นข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวที่นำมาพูดนำมาคุยนำมาวิเคราะห์กันเท่านั้น แต่จากประสบการณ์การสู้รบที่ผ่านมาจากสงครามหลายๆสงครามไม่ว่าจะเป็นสงครามการปราบปรามพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือสงครามปราบปรามกองกำลังทหารของเวียดนามเนี่ยมันจะมีเขาลางบอกเขตหลายๆอย่าง แต่นี่ไม่มีพี่น้องไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างมันเงียบกริบเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทย ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีความเห็นต่างอาจจะมองว่าเอ๊ะลุงนนท์นี่มันยังไงทำไมไม่ ประโคมข่าวเหมือนคนอื่นทำไมทำข่าวแตกต่างไปจากคนอื่นก็ตามที่ผมเล่าพี่น้องนะครับคือผมผ่านสงครามมาเยอะนะครับสงครามมาเยอะมากโดยเฉพาะสงครามภายในประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็จะมีบทเรียนของผม แล้วเกิดการวิเคราะห์ หากการวิเคราะห์ของผมเนี่ยมันไม่ถูกใจคนไทยคนใดคนหนึ่งอันนี้ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยคลิปนี้คุยกับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ